มาดูอีกข่าวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นที่สนอกสนใจของประชาชนอย่างมากเลยนะคะ กรณีที่ทางตำรวจกองปราบตะครุบตัวคุณเคทองได้
ค่ะ
ในขณะที่ไม่ต้องทำงานอย่างยากลำบากเลยนะคะ เพราะว่าติดรถของเสแดงไปที่กองปราบ และตำรวจรู้สึกว่ามีข้อพิรุธหลายอย่าง แล้วก็มีนายตำรวจท่านอื่นเนี่ยสังเกตเห็นว่ามีคุณเคทองเนี่ยหลบซ่อนอยู่ในรถตู้ด้วยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณบ่าย
ค่ะ ค่ะ
3:30 นเมื่อวานนี้ที่กองปราบปรามค่ะ ซึ่งพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือว่าเสแดงผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกพร้อมด้วยคณะติดตามเนี่ยได้นั่งรถตู้เพื่อที่จะไปสอบถามพนักงานสอบสวนถึงเรื่องรายละเอียดคดีของนายพรวัฒน์ทองธนบูรณ์หรือว่าเคทองที่ถูกออกหมายจับข้อหากระทำให้ปรากฏกับประชาชนด้วยวิธีอื่นใดอันไม่ใช่เป็นการกระทำตามมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญหรือไม่ใช่เพื่อการแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริตเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนในหมู่ประชาชนและขู่เข็นให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจทั้งนี้พลตรีขัตติยะนะคะตั้งใจจะมาถามถึงเรื่องขั้นตอนถ้าหากว่าจะนำตัวนายพรวัฒน์หรือว่าเคทองมามอบตัวนั้นจะต้องพาไปที่ไหนอย่างไรแต่ตำรวจก็อ้างว่าแฟ้มคดียังมาไม่ถึงขณะที่พลตรีขัตติยะตัดสินใจเตรียมเดินทางกลับนะคะกำลังจะมาขึ้นรถตู้อยู่แล้วนะคะทางพันตำรวจเอกสานิตมหาถาวรรองผู้บังคับการกองปราบปรามก็ตัดสินใจขอเข้าตรวจค้นเพราะได้รับรายงานว่ามีนายพรวัฒน์เนี่ยหลบซ่อนตัวอยู่ที่เบาะหลังตอนแรกพลตรีขัตติยะก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงค่ะแต่สุดท้ายพอตำรวจขึ้นไปดูก็พบว่านายพรวัฒน์นั้นนั่งอยู่ในรถจริงแล้วถึงกับหน้าถอดสีเลยนะคะเพื่อเห็นตำรวจแต่พอลงจากรถก็พยายามฝืนยิ้มแล้วก็ชู2นิ้วสู้ให้ สื่อมวลชนนั้นได้บันทึกภาพเนี่ยค่ะเนี่ยเป็นภาพขณะที่ทางตำรวจเข้าขอค้นในรถตู้คันดังกล่าวนั้นนะคะซึ่งนายพรวัฒน์ก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะโดยอ้างว่าถูกตัดต่อภาพจากผู้ไม่หวังดีเนื่องจากเขาเป็นผู้จัดรายการโหราศาสตร์คู่การเมืองผ่านทางแคมฟร็อกซึ่งในวันนั้นมีการจัดรายการยาว 3-4 ชั่วโมงแต่ว่าคลิปวิดีโอที่ถูกนำมาเผยแพร่มีความยาวเพียง2 นาที 4 วินาทีเท่านั้นและถ้อยคำในการจัดรายการเป็นการทำนายดวงเมืองตามโหราศาสตร์ที่เขาได้ศึกษามาเท่านั้นเองหลังจากมีการจับกุมตัวนายพรวัฒน์แล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังได้ขอตรวจค้นรถตู้ตรากงจักรสังกัดกองพันทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ที่พลตรีขัตติยะนั่งมากับนายพรวัฒน์และก็ผู้ติดตามอีก 6 คนปรากฏว่าพบอาวุธปืนพกสั้นขนาด 9 มม. 4 กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืนอีก 47 นัดแล้วก็มีดพกอีก 1 เล่มนะคะพลตรีขัตติยะก็ยืนยันค่ะว่าปืนทุกกระบอกนั้นมีทะเบียนอย่างถูกต้องแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญพลตรีขัตติยะขึ้นไปสอบด้วย แล้วก็นำเอกสารมาแสดงด้วยนะคะทั้งนี้หลังจากมีการตรวจค้นพบอาวุธปืนจำนวนมากจึงมีการเสริมกำลังตำรวจคอมมานโดกองปราบมาดูแลรักษาความปลอดภัยให้ด้วยค่ะ ในขณะที่พันตำรวจเอกสานิตนะคะก็พูดถึงการตรวจสอบอาวุธปืนที่ค้นพบว่าเบื้องต้นเนี่ยคงจะต้องรอให้พลตรีขัตติยะและนายพรวัฒน์นำใบอนุญาตครอบครองมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งใบอนุญาตพกพาในส่วนของพลตรีขัตติยะเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเป็นนายทหารน่าจะสามารถพกพาอาวุธปืนได้อยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของนายพรวัฒน์เนี่ยทางพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกคดีหนึ่งด้วยนอกจากนี้กำลังประสานฐานพระธรรมนูญมาตรวจสอบรถตู้คันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีตรากงจักร 2481 กระจกหน้ารถด้านซ้ายติด ป้ายผ่านเข้าออกของม.1004 รอ.ประจำปีพ.ศ. 2541 ถึง 2542 ด้วยค่ะแล้วก็ในช่วงหัวค่ำนะคะหลังจากที่พลตรีขัตติยะถูกพนักงานสอบสวนสอบปากคำนานหลายชั่วโมงโดยมีนายฐานพระธรรมนูญมาร่วมรับฟังด้วยท่ามกลางกำลังตำรวจคอมมานโดอาวุธครบมือมาคอยคุ้มกันอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่ารอบๆอาคารของกองปราบปรามเนี่ยค่ะเริ่มมีกลุ่มคนเสื้อแดงทยอยเดินทางมาให้กำลังใจจากนั้นในเวลา 3 ทุ่มเศษๆนะคะพันตำรวจเอกสุพิศาลภักดีนฤนาถรักษาราชการผู้บังคับการกองปราบปรามและพนักงานสอบสวนก็ได้ร่วมกันแจ้งข้อหาพลตรีขัตติยะและลูกน้องอีก6คนว่าร่วมกันช่วยซ่อนเร้นผู้ต้องหาเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ดีพลตรีขัตติยะและลูกน้องยืนยันจะไม่เซ็นรับทราบข้อกล่าวหาสุดท้ายแล้วนะคะกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาชุมนุมให้กำลังใจอยู่ก็ได้สลายตัวไปช่วงสักประมาณเกือบเที่ยงคืนแต่ก็ยังคงยืนยันว่าเช้าวันนี้ประมาณ 7 โมงจะมารวมตัวกันใหม่ค่ะ
ค่ะ